ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่วันนี้พามาดูเรื่องของตำรวจมือปราบส้มเปรี้ยวมือปราบส้มไม่ตรงปกครับเห็นคุณตำรวจมายืนล้อมรถขายส้มแบบนี้ไม่ได้ว่าจะมาซื้อนะครับแต่มาตามหาตัวคนขายที่ขายของไม่ตรงปก Facebook ของสถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียนบอกว่าทุกข์ของท่านคืองานของเรายินดีรับใช้ประชาชนครับมีคนแจ้งมาคือลูกค้ามาซื้อส้มป้ายขึ้นว่าส้มหวานไร้เมล็ดแต่เอาไปกินแล้วทั้งเปรี้ยวแล้วก็มีเมล็ดอีกต่างหากก็คือเป็นส้มเปรี้ยวมีเม็ดนะฮะอ้าวคุณขายแบบนี้ได้ยังไงก็เลยแจ้งไปที่ตำรวจสน.บางขุนเทียนสายตรวจไปตรวจสอบเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้น18 กุมภาพันธ์แจ้งมาตอน 10:17 นาทีหลังจากนั้นคล้อยหลังไม่กี่นาทีตำรวจไปถึงร้านแล้วครับเนี่ยฮะรถจอดขายแบบนี้ก็เลยตามหาตัวหลังจากนั้นก็พาตัวไปแล้วก็แจ้งดำเนินการตามกฎหมายมีเอกสารข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆคุณตำรวจก็เลยฝากย้ำครับว่าใครคิดจะขายของอย่าลืมนะต้องขายของให้ตรงปกตรงสรรพคุณที่คุณอวดอ้างด้วยนะและต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้านี่นะฮะหลายคนมาแซวบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวฤดูทุเรียนกำลังจะมาแล้วนะฝากคุณตำรวจ standby เตรียมความพร้อมเลยนะรวมถึงหลายคนก็ชื่นชมนะครับตำรวจน้ำดีบอกอันนี้ดีแฮะบางคนก็บอกเอาฮาหรือเปล่าเนี่ย ขณะที่บางคนแจ้งเบาะแส บางพื้นที่ซอยแคบๆมีรถมาจอดแช่ขายของอยู่นาน2นานทั้งที่มีป้ายห้ามจอดฝากตำรวจตรวจสอบและเข้มงวดกวดขันเพิ่มเติมด้วยอ้าวเรื่องสบายๆเอามาเล่าให้ฟังวันอาทิตย์แบบนี้ครับ